Morning Good morning
<chuckles>
เจอกันมื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่สิบห้า <chuckles>
สิบห้ามกรา
เออ
สองห้าหกห้า
เออ
โอ้ ครึ่งเดือนแล้ว
น้อยครึ่งแล้ว <chuckles>
คราวเดียว
เออยังสิบหกวัน
เสวนา
<chuckles> จะพากัน
ตามประสาพ่อลูก
<chuckles>
แม่นบ่
เออ
มื้อวานนี้เด้อ
เออ
ข้อยซื้อเสี่ยงซุนให้เจ้า
เออ ฮู้เมื่ออยู่ได้ยินอยู่เอาเนี่ย
แปดแปดสิบบาท
เออ
เออ แปดสิบบาท แม่นบ่
แม่น
ข้อยบอกว่าให้เจ้ากินสองวัน
เออเออสองวัน
เออ
โอ้ย ตายลง
บัดทีนี้
<chuckles>
เจ้า เจ้าเมา
อืม
หมู่เป็นเลดอยู่ข้างกองไฟเลย
เออ
เจ้าคือบ่กินสองมื้อคือข้อยบอก
โอ้ย จักล่ะมันอยู่ใกล้เซาใส่ <laughs> เซาใส่
<laughs> เออ
เซาใส่ เซาใส่ <chuckles>
เออ เห็นเห็นภาพแล้วเป็นจั่งใดบัด
เออ <chuckles>
วิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าจั่งใด
โอ้ย
สิกินต่อหรือสิหยุดหรือจั่งใด เอ้า ว่ามา
เฮ้ยมันก็
ความความต้องการ
เอาคือว่านั่นล่ะ เอายามอยากก็เอาอีกซาวบาทพอดอก
อืม เทื่อละกัก
เออ เอาซะเท่านั้นพอ
เป็น เป็นขวดนี่
บ่ไหวดอก
บ่ได้คุมบ่ได้
มันเออ มันคุมบ่ได้
เออ แต่ว่ายังอยากอยู่แม่นบ่
อยากอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ มัน <chuckles> บ่ได้กิ้นแต่วานนี้เนาะ
โอ ต้องกินทุกมื้อบ่
เออ จัก คันมันบ่อยากก็บ่กิน
อืม อันนี้คืออยากอยู่
อยาก เดี๋ยวนี้ก็ได้ <chuckles>
โอ
มัน มัน
้
มื้อวานนี่มันคักแล้วบัด
เออ มันมัน
เออ
มันคักโพดเพราะว่า
มันคักโพด เออ
ก่อนที่ซื้อให้นี่คือตกลง
โอ้ ย
ตกลงแล้วเดะ
ตกลงตกลงซะก่อน เออ
เจ้า เจ้ารู้เมื่ออยู่บ่ตอนตกลง
โอ๊ย ได้ฮู้มาจำได้อยู่
<laughs>
<chuckles>
คือเฮ็ดบ่ได้บัด
ตาย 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 ตายว่ะ
เออ
มันคือแซ่บขนาดโอ้
เอา
อยู่
เอ้า บัดทีนี้
<chuckles>
หนึ่งล่ะ คันเจ้าคุมบ่ได้นี่ มัน มันเปลืองเงิน
อื้อฮือ
เออ ไป มันเปลืองเงิน สอง คันเจ้าคุมบ่ได้
ให้เงิน <chuckles>
สุขภาพ เพราะว่าเจ้านอนฟุบข้างกองไฟเมื่อวาน
เออ อาจ <coughs> อาจสิล้มใส่ไฟนี่เจ็บหนัก
เออ อาจสิล้มใส่ไฟคันข้อยบ่เจอ
เออ จักสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ
เออ นี่คือข้อ
เอ
ข้อเสียข้อที่สอง
๊ เออ
บัดทีนี้ คันคิดว่ามันเลิกบ่ได้ก็
<chuckles>
ก็กิน แต่ว่ากินเป็นกัก
เออ เออ
เออ แต่ว่าคันเลิกได้ก็คือ
เลิกไป
ขอให้เลิกไป
เออ
เออ
แม่นอยู่โอ้ย
ตอนนี้ยังอยากอยู่แม่นบ่
ยังเลิกบ่ทันได้ <chuckles> ยังอยากอยู่
เออเอา พยายามเด้อ
เออ
คือข้อยให้เหล้าเจ้านี่ เหมือนกับข้อยให้ยาพิษกับเจ้า
เออ
แม่นบ่
แม่นแล้วเออ
ข้อยบ่อยากให้เดะ
แม่นอยู่
เออ
อืมแต่
แต่ว่า
<chuckles> ก็
แต่ว่าเจ้าบอกว่า
สงสาร <chuckles>
เออ สงสาร เจ้าว่า
เออ
อ้าว ให้
เออ
ให้ความสุขคนอื่น
เออ
ให้ไปเถอะ
เออ
ไม่บาป ว่าซั้น
เออ
เจ้าบอกข้อยเด้อ
แม่นอยู่
อ่า
<chuckles>
แต่ว่า <laughs> คันบ่ให้นี่เจ้าสิเหงา
อย่า โอ
เออเป็นเหงาเหงา
้ <chuckles> ทุกข์ใจ
เป็น
<chuckles>
จั่งใดบ่รู้
บ่
ซงลงเซ็งเล็ง
บ่สบาย บ่สบายนี่แหละ
อ่ะ ก็ขอให้เจ้าพบทางสว่าง
เออ
ให้เจ้าอยาก ให้เจ้าเซาเองได้
อา
เด้อ
นั่นตั่ว
โอเคตามนั้น
แนวมัน
อ่ะมีหยังสิเว้าบ่
อืม
โอ้ย
เออ
ครับ
เออ
ครับ
จั่งใด
พู้น
อันนี้
โอ้ยพู้น
บ่ว่าจั่งใดวะ
ของแท้
เอาเอามากๆมาให้แหน่
เออ
หมาก
อืม เขาเขา
อ่ะโอเคเนาะ
นะ
เขาคุยจั่งใดว่างั้น
ตามนี้ ตามนี้ตามนี้
โย